บทที่2คนสำออย ฮ่า เสียงถอนหายใจดังขึ้นอยู่ตลอดทั้งคืน กระทั่งในยามเช้าวันใหม่หัวใจนั้นแสนจะปั่นป่วน สมองเฝ้าคิดถึงเรื่องของเธอกับนาย เรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว ก่อนจะพยายามสลัดความคิดเหล่านั้นทิ้ง เพราะเธอต้องไปทำงาน พลันลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัว สองเท้าต้องก้าวไวๆออกจากบ้านเพื่อตรงไปรอรถโดยสารประจำทาง แต่มีเสียงที่คุ้นเคยร้องทักให้ต้องหยุดแล้วมอบยิ้มให้
อย่า
จ้าลุง
เมื่อเย็นวานไม่ได้อยู่ล้างจานให้นายได้ไง
คำถามจากลุงอ่ำทำให้ยะหยาได้แต่ยิ้มแห้งๆ แล้วก้มหน้าลงเล็กน้อยอย่างขอโทษ ก่อนจะได้ยินวาจาที่ทำให้กัดเม้มปาก
นายทำจานตกแตกแล้วมันบาดมือ ไข้ขึ้นเลยลูก
อ่ำไม่ได้ตำหนิ แต่อยากให้ยะหยาทำหน้าที่ให้ดีกว่านี้ ให้สมกับความเมตตาของคนเป็นนาย นายสำออย คนอย่างนายเนี่ยนะจะเป็นไข้ ยะหยาพึมพำต่อว่า อยากจะไปเห็นหน้าของคนสำออยเสียจริง คนอย่างนายไม่มีทางล้มป่วยง่ายๆหรอก ไม่รู้คิดจะทำอะไรกันแน่
หนูไปดูนายหน่อยนะ
วันนี้หยาต้องเข้างานแต่เช้าค่ะลุง แต่เดี๋ยวหยาบอกให้ป้าช้อยไปดูแทนค่ะ ยะหยาต้องร้องปฏิเสธ ไม่ใช่เธอไม่อยากไปดูคนเจ้าเล่ห์ แต่เวลานี้ตนกำลังจะสายแล้ว อีกอย่างเชื่อว่านายไม่ได้ล้มป่วยจริงๆ แล้วพนมมือขึ้นไหว้เพื่อลาลุงอ่ำ พร้อมทั้งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาขอความช่วยเหลือจากป้าช้อย ให้ช่วยไปดูแลนายหัวปัฐน์ เมื่อมาถึงโรงแรมก็ถูกกำชับจากผู้จัดการอย่างกล้าวมาด น้องหยา วันนี้ดูความเรียบร้อยให้ดีด้วยนะ ห้ามให้มีแขกร้องเรียนอีก ค่ะพี่กล้าวยะหยาพยักหน้าแล้วนึกไปถึงแขกที่ร้องเรียน ภายในห้องนั้นสะอาดหมดจด แต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือนายของเธอต่างหาก หวังว่าในวันนี้จะไม่พบเขาที่ห้องนั้นอีก ใบหน้าพบกับความกังวลนิดๆ ในใจลึกๆก็แอบกลัวว่าเขาจะป่วยไปจริงๆ ศีรษะสลัดไปมาเพื่อไล่ความคิด เวลานี้สมควรจะตั้งใจทำงาน เพราะนี่คือความภูมิใจของเธอ ทว่าในยามคล้อยบ่ายในห้องอาหารยะหยากลับไปสะดุดตากับคนหนึ่งเข้า คนที่ทำให้หญิงสาวย่นจมูก แล้วไหนว่าไข้ขึ้น แล้วมันนั่งอยู่ที่นี่ได้ยังไง ก็คนสำออยเมื่อยามเช้าที่ลุงอ่ำบอกมานั่งจิบกาแฟอยู่ที่โต๊ะทรงกลมในห้องอาหารในเวลานี้ สีหน้าไม่เหมือนคนป่วยเลยสักนิด แล้วเฝ้าแอบมองเขาอยู่อีกด้านหนึ่ง ผู้ชายที่ไว้หนวดไว้เคราแต่ก็ยังมีความหล่อฉายออกมา คนที่ดูเถื่อนๆแต่ก็มีความอบอุ่นให้สัมผัส หัวใจมิวายเต้นไวขึ้นจนต้องห้ามความรู้สึก ทว่าก็ได้ตั้งคำถามออกไป นายกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ อยากจะแกล้งหยาหรือไง เธอเดาใจเขาไม่ถูก แล้วดึงสายตาไปมองอีกครั้ง หายไปไหนแล้วนะ แค่แวบเดียวที่ละสายตา ไม่รู้นายหัวปัดลุกออกจากเก้าอี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน พร้อมกวาดสายตามองหา เพียงอึดใจนั้นก็สัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นร้อนมาเป่ารถบริเวณต้นคอ
มาด้อมๆมองๆอะไรตรงนี้
คนตัวโตถามเสียงทุ้มแล้วแซงเป็นมองตามสายตากลมโต นาย ยะหยาต้องย่นคอแล้วขยับตัวถอยห่างเล็กน้อย ในตาคู่ใสจ้องไปยังชายที่ทำให้เธอคาใจ แล้วนายมาทำอะไร ไม่รอช้าถามในสิ่งที่สงสัยออกไป กระนั้นกลับเจอคำถามสวนกลับให้เม้มปาก
แล้วที่นี่ที่ไหนล่ะ
ทำไมนายต้องมาตามหยาแบบนี้ด้วย เธอคงเปลี่ยนคำถามและพูดอย่างตรงประเด็น เห็นถึงท่าทางสบายๆของคนเป็นนาย มือข้างหนึ่งล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกง และไม่ยอมตอบคำถาม ปากอิ่มจึงต้องบอกออกไปอีกหนึ่งประโยคเพื่อย้ำเตือน เราจบกันแล้วนะคะ
อืม
ปัดทำแค่ครางเบาๆแล้วเฝ้ามองยะหยา ก่อนจะได้ยินวาจาแผ่วๆที่ทำให้เขายื่นหน้าไปใกล้ นายไปได้แล้ว มือเรียวเล็กสะบัดไล่แขกกิติมาศักดิ์คืนเขามาวนเวียนอยู่ใกล้ๆ เธอคงไม่มีสมาธิที่จะจดจ่ออยู่กับการทำงาน
ไล่แขกหรือไงยะหยา แบบนี้มันน่าร้องเรียน
คำพูดนั้นถูกกล่าวออกไปด้วยน้ำเสียงจริงจัง ยะหยาถึงกับหน้าซีด และเธอไม่สมควรจะเอ่ยคำนั้นออกไป อย่านะนาย อย่าขอโทษ มือเรียวเล็กพนมมือขึ้นไหว้ ถ้าถูกร้องเรียนมีหวังได้ถูกไล่ออก
ไปตั้งใจทำงานได้แล้ว
คราวนี้ปัดเป็นฝ่ายสะบัดมือไล่บ้าง แต่ไม่ลืมกล่าวถึงสิ่งที่เขาตั้งใจจะมาบอก
เย็นนี้จะมารอรับ
อย่ากลับเองได้จ้ะ เธอมีแขนและขาสามารถพาตัวเองกลับไปที่บ้านได้ ในช่วงเวลาที่เขาหายไปตนก็อาศัยรถโดยสารประจำทางในการกลับเป็นประจำ ไม่ได้ลำบากหรือวุ่นวายอะไร แล้ววางตามองชายเบื้องหน้า หรือนายกำลังเป็นห่วงเธออยู่กันนะ
ของในตู้เย็นหมด ฉันซื้อไม่เป็น
ค่ะ คนที่ได้ยินประโยคสวนกลับปฏิเสธไม่ออก และอยากจะเขกกะโหลกของตัวเอง อย่าหลงตัวไปหน่อยเลยหยา ก่อนจะได้ยินประโยคช้ำใจอีกหนึ่งรอบ
ว่างๆ ก็สอนฉันทำกับข้าวสัก3-4อย่างสิ ฉันอยากทำให้เมียกิน
ยะหยาได้แค่ฝืนยิ้มและรู้สึกอิจฉาเจ้าสาวของนาย พลันรีบหมุนตัวหันหลังให้ ไม่อยากให้เขาได้เห็นความริษยาหรือความเศร้า แล้วพยายามจะยิ้มให้ได้เหมือนที่ผ่านมา หญิงสาวต้องสะกดอารมณ์เศร้าเอาไว้ แม้หัวใจจะร้าวลึกสักแค่ไหน และเธอเองคงไม่มีทางปฏิเสธในคำร้องขอของนายได้ เพราะเขาคือผู้มีพระคุณที่ช่วยต่อลมหายใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปในยามที่ทำงานอยู่คนเดียว ดวงหน้ามิวายสำแดงความโศกที่กัดกินก้อนเนื้อตรงหน้าอกซ้าย หญิงสาวผ่อนลมหายใจช้าๆออกมาเพื่อระบายความอึดอัด ต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกแบบนี้อีกนานไหม จะเจ็บ จะปวดไปอีกเท่าใด การรักคนคนหนึ่งทรมานขนาดนี้เลยเหรอ แถมในตอนเย็นต้องปั้นหน้าเป็นยิ้มยามที่นายหัวปัดมารอรับด้านหน้าของโรงแรม ชายหนุ่มเลือกพาหญิงสาวไปยังห้างสรรพสินค้าเล็กๆที่อยู่ไม่ห่างจากโรงแรม ไม่จำเป็นต้องเอ่ยบอกถึงความต้องการ ยะหยาก็เลือกซื้อให้อย่างถูกใจ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือผลไม้ หรือของใช้ภายในบ้านที่มันใกล้จะหมด ยะหยาก็เลือกซื้อเผื่อไว้ให้กับนาย จวบจนพากันกลับมายังบ้านพัก
ขอบใจนะ
เมื่อยะหยาขยับตัวลงจากรถ เสียงเข้มจึงเอ่ยบอก ฝ่ายหญิงสาวพยักหน้าหงึกงัก แต่ไม่วายบอกหนึ่งประโยค
นายอย่าลืมเอาของไปใส่ในตู้เย็นก่อนจะไปงานเลี้ยงนะจ๊ะ
ก็เมื่อตอนนั่งอยู่บนรถโทรศัพท์ของนายหัวได้ดังขึ้น เป็นสายของลุงอ่ำที่เอ่ยปากชักชวนให้ไปงานเลี้ยงฉลองของคนในไร่ ด้านปัดพยักหน้ารับ ก่อนจะบึ่งรถวนกลับไปยังบ้านของตัวเอง ฝ่ายยะหยาหยุดเท้ายืนมองจนลับตา มีหนึ่งความคิดแล่นเข้ามาในหัว ก่อนจะพลิกตัวเดินไปในพื้นที่ของตัวเอง บ้านที่นายให้ความเมตตามาอาศัยอยู่ตอนที่มารดาพาเธอมาขอพึ่งใบบุญ ในเวลานั้นจำได้ว่าเธออายุเพียง 16 ปี พลางตรงดิ่งไปยังที่นอนที่เป็นฟูกเล็กๆ ซึ่งปูไว้บนพื้นปูน ศีรษะทิ้งลงบนหมอนใบเก่าแล้วหลับตาลงชั่วครู่
เหนื่อยจัง
กายไม่ได้รู้สึกเหน็ดเหนื่อย แต่เป็นหัวใจที่อ่อนล้า ทั้งที่ตั้งใจไว้แล้วแท้ๆว่าเรียนจบเมื่อใด เธอจะเอ่ยบอกบางอย่างกับเขา สุดท้ายก็ไม่มีโอกาส เพราะไปได้ยินข่าวการแต่งงานของนายเข้าเสียก่อน ราว 20 นาทีต่อมาต้องฝืนขยับตัวลุกขึ้นเพื่อเดินไปชำระร่างกาย แล้วกลับมาปิดเปลือกตาลงนอนอีกครั้ง ปิดใจให้สงบ ถึงมันจะวนเวียนคิดถึงแค่นายหัวปัด แต่กลับมีเสียงหนึ่งดังขึ้นปลุกยะหยาให้ตื่นจากการหลับไหล ก่อนพบว่าเป็นเสียงคำรามลั่นของเจ้าหมาที่บ้านตรงข้ามกันเป็นเจ้าของ
หมาเห่าอะไรกัน
ยะหยาขยับตัวลุกขึ้นแล้วรีบควานหาโทรศัพท์มือถือมากดดูเวลา
5 ทุ่มกว่าแล้วนี่
เสียงเห่าของบรรดาหมาสี่ขายังไม่ยอมลดลงเลย ราวกับพวกมันเห็นอะไรบางอย่าง หญิงสาวจึงต้องก้าวเดินไปดูทางหน้าต่างบ้าน หรือว่าขโมยขโจรจะขึ้นบ้าน คิดได้ดังนั้นแทบกลืนน้ำลายไม่ลงคอ เพราะตั้งแต่อยู่ที่นี่มาไม่เคยต้องเจอกับภัยพานใดๆเลย เพียงความมืดด้านนอกทำให้เธอมองเห็นไม่ชัดนัก แต่ห่างออกไปกลับมีแสงไฟสาดส่องอยู่ ซึ่งมาจากรถคันหนึ่ง หัวคิ้วจึงขมวดยุ่ง มือรีบเปิดประตูออกไป ในตาคู่ใสมองไปยังรถคันโตของนาย ทำไมมาจอดอยู่ที่นี่ แค่อึดใจเดียวต้องหันมองตามเสียงเห่าเท้าจึงสืบไปใกล้รถ ในทันใดนั้นดวงตาก็ขยายกว้างเมื่อพบคนหนึ่งนั่งพิงหลังอยู่กับตัวรถ
นาย
คนที่นั่งพิงอยู่คือนายหัวปัด สภาพนั้นเมามายมีกลิ่นเหล้าฟุ้ง มือเรียวเล็กจึงยื่นไปออกแรงเขย่า
นายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ แล้วทำไมเมาขนาดนี้เนี่ย
คนเมาทำเพียงครางอืออาแล้วปัดมือเล็กทิ้งคล้ายกับรำคาญยะหยาจึงยื่นมือไปหยิกต้นแขนกำยำหนึ่งหน ปกติแล้วไม่เคยเห็นนายดื่มจนเละเทะแบบนี้ อย่างน้อยก็กระดกแค่1 ถึง 2 แก้วเท่านั้น พลันหันมองซ้ายขวา เพราะไม่รู้จะจัดการอย่างไรดี คงมีแค่ทางเลือกเดียวเท่านั้น คือพานายเข้าไปในบ้าน
นายทำไมตัวหนักแบบนี้นะ
ยะหยาถึงกลับบ่นเมื่อประคองร่างของปัดแทบไม่ไหว คนเมาไม่ช่วยอะไรเลย ได้แค่บ่นพึมพำไปเรื่อยๆ กว่าจะพาเข้าไปด้านในได้ก็แทบแย่ เหงื่อแทบตก
อยู่นิ่งๆค่ะ อยากจะเช็ดตัวให้
เธอปล่อยให้นายนอนในสภาพที่มีกลิ่นเหล้าไม่ได้ จึงไปหาผ้ามาเช็ดเนื้อเช็ดตัว แต่คนเป็นนายไม่ให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ ปัดมือทิ้งอยู่ตลอด
นาย อย่าโมโหแล้วนะคะ
อยากจะฉีกอกอุ่นร้อนซะจริง เพิ่งรู้ว่าเวลาเมานายมีสภาพดูไม่ได้เหมือนกัน แล้วต้องร้องลั่นเมื่อหมอนใบเดียวของเธอถูกเขาแย่งไป
นั่นหมอนของหยานะนาย แล้วหยาจะนอนตรงไหน
ศีรษะของนายหัวปัดทิ้งลงบนหมอนแล้วหลับสนิทไปทันที ยะหยาได้แค่กลอกตามองบน เธอจะบ่นจะว่าอะไรไปคนเมาก็คงไม่รู้เรื่อง แถมยังกางแขนกางขาจนเต็มพื้นที่ แล้วแบบนี้เธอจะนอนได้อย่างไรกัน พลางมองหาพื้นที่สำหรับเอนกาย มีอยู่ที่เดียวนั่นแหละ ตรงอกของนาย ก็อยากมาแย่งหมอนเธอไป ดังนั้นถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเมื่อยจะมาโทษกันไม่ได้ ทว่าใจก็มีความลังเล เพราะนายไม่ใช่ของเธออีกต่อไปแล้ว
อย่าเลยอย่า
หญิงสาวต้องร้องบอกตัวเอง และทำท่าจะขยับตัวเดินออกจากห้องนอน เพียงแต่เสี้ยวนาทีนั้นมือแกร่งกลับยื่นมาดึงตัวเธอให้นอนซบอก
นายปล่อยอย่านะ นายปล่อยค่ะ
จะทำอย่างไรกับคนเมาก็ไม่ยอมคลายอ้อมแขน ทำราวกับเธอเป็นตุ๊กตาหรือหมอนข้าง มือก็เหนียวราวกับกาว แกะเท่าไรก็ไม่ออก สิ่งที่ทำได้คงไม่พ้นหลับไปในอ้อมกอดของคนตัวโต ที่ทั้งอบอุ่นและขมปร่าในความรู้สึก เพียงแต่เมื่อลมหายใจของหญิงสาวสม่ำเสมอ บางคนกลับเปิดตาขึ้นแล้วกระตุกยิ้มมุมปาก ไม่มีอาการเหมือนคนเมาเลยสักนิด สองแขนกระชับกอดมากขึ้น ก่อนจะทิ้งตัวลงในห้วงนิทราอย่างแท้จริง เปลือกตาบางสวยค่อยๆเปิดขึ้น เมื่อถึงเวลาต้องตื่นในยามเช้า ลำตัวขยับลุกขึ้นแล้วบิดไปมา พลันมองไปรอบๆห้องเมื่อสมองนึกถึงคนหนึ่งขึ้นมาได้ บริเวณด้านซ้ายบนฟูกไร้เงาของเขา หัวคิ้วจึงขมวดแล้วมองหา ซึ่งเสียงน้ำไหลก็ช่วยให้รู้ว่านายหัวปัดอยู่ที่ใด ยะหยามิวายตวัดตาค้อนอยากจะฉีกอกคนที่เมามายขับรถกลับมาได้ แต่ทำไมถึงมาจอดที่บ้านของเธอกันเล่า ไม่ถึง5 นาทีคนที่เธอค่อนขอดก็เดินออกมา สายตาจึงหันขวับไปมอง
นาย
หญิงสาวถึงกับครางกับภาพที่เห็นจนต้องเบือนหน้าหนีไปอีกทาง หัวใจเต้นระรัวเร็วแรง ขณะชายที่ถูกเรียกหาได้มีอาการสะทกสะท้านใจแม้แต่น้อยเลย แถมยังเดินอาดอาดผ่านยะหยาไปด้วยสภาพมีผ้าขนหนูหนึ่งผืนพันเอวอยู่ ไปหยุดอยู่ตรงหน้าต่างราวกับจะรับแสงแดดในยามเช้า ยะหยากัดเม้มปากแล้วชำเลืองสายตาไปมอง นายของเธอยังยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับไปไหน ไม่ยอมหยิบกางเกงยีนตัวเก่าขึ้นมาสวม แล้วดูปมผ้าที่เขาขมวดไว้สิ มันคล้ายจะหลุดได้ทุกเมื่อ จนกลืนน้ำลายลงคอไปอึกใหญ่พร้อมทั้งปล่อยวาจาหนักๆออกไป
นายเลิกอ่อยหยาสักทีได้ไหม
เขาสมควรจะใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยได้แล้ว ก่อนที่หัวใจของเธอจะกระเด้งกระดอนออกจากทรวง ส่วนบุรุษร่างกำยำที่วางหน้าเรียบหยิบกางเกงขึ้นมาสวม ตามด้วยเสื้อตัวเดิมของเมื่อวาน จากนั้นสองเท้าก็ขยับไปยังหน้าประตูบ้านหลังเล็กของยะหยา แต่ไม่วายบอกหนึ่งประโยคหน้าตาย
ขอบใจสำหรับหมอน
หญิงสาวแทบอ้าปากค้าง ตั้งแต่รู้จักกับนายมาก็เพิ่งเห็นว่าเขากวนประสาทได้ถึงขนาดนี้ แล้วเปล่งเสียงไล่หลังอีกฝ่ายไป
ไม่ต้องมากวนหยาแล้วนะนาย เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว เราไม่สมควรอยู่ใกล้กันแบบนี้อีก
หวังว่านายจะรับฟัง เพราะการได้เห็นหน้าเขาในทุกๆวันยิ่งทำให้เธอรัก ทั้งที่ต้องตัดใจ พลางผ่อนลมหายใจแรงๆ การที่พยายามลืม พยายามทำเป็นไม่รักยากยิ่งกว่าสิ่งใด จากนั้นก็ทิ้งตัวลงไปนอนอีกครั้ง ราวกับหมดเรี่ยวแรง บทที่3 โจร500 เป็นอะไรเหรอน้องหยา พี่เห็นเราเหม่อหลายรอบแล้ว เสียงเรียกดังขึ้นให้คนที่ใจเหม่อลอยระหว่างทำงานต้องรีบดึงสติกลับมา
หยาไม่ได้เป็นอะไรค่ะพี่เกล้า เผลอคิดอะไรนิดหน่อยนะคะ
ยะหยาส่ายหน้าเพราะมัวแต่คิดถึงเรื่องของเธอและนาย จุดเริ่มต้นของกันและกัน วงหน้าไม่วายมีความเศร้า ช่วงระยะทำใจช่างยาวนานและยากเย็น ราวกับเธอกำลังเดินอยู่ท่ามกลางหิมะ ความเย็นนั้นกัดไปทั่วร่างกาย โดยในวันนี้ไม่พบหน้าคนที่ชอบมาปั่นป่วนหัวใจ บางทีนายคงเข้าใจแล้ว ก่อนต้องหันกลับไปตั้งใจทำงาน อีกราว5 วันเงินเดือนเดือนแรกก็จะออก เธอตั้งใจจะนำไปทำบุญและเก็บไว้เพื่อเรียนต่อ รวมถึงอยากจะนำส่วนหนึ่งไปคืนให้นายหัวปัด ในวันนี้กว่ายะหยาจะเลิกงานก็ราว2 ทุ่ม โชคดีที่ทันรถโดยสารประจำทางเที่ยวสุดท้าย ไม่เช่นนั้นคงลำบาก ใช้เวลาไปราวครึ่งชั่วโมงก็มาถึงทางเข้าไร่ เยื้องด้านซ้ายมือเดินเข้าซอยไปไม่เท่าไหร่ก็ถึงบ้านที่นายเมตตาให้อาศัย สองเท้าหยุดพินิจมองคล้ายกับว่าอีกไม่นานเธอต้องจากไป มันก็สมควรเป็นเช่นนั้น เมื่อเธอไม่ใช่คนของนายหัวปัดอีกแล้ว ปากกัดเม้มแน่น ทำไมกันนะ ทำไมเธอถึงอยากร้องไห้แล้วกลับมารู้สึกอ้างว้างอีกครั้ง เพียงเมื่อไขกุญแจเข้าไปด้านในบ้าน หัวใจดวงน้อยๆกลับไหวระริก เพราะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ภายในบ้าน ใครกันแอบเข้ามา แถมตอนนี้กำลังอยู่ในห้องนอน มือรีบเอื้อมไปกดสวิตช์ไฟดวงใหญ่ ในทันใดนั้นจึงได้เห็นเต็มตา
นาย เข้ามาในบ้านหยาได้ยังไงคะ
ยะหยาร้องถามด้วยเสียงที่ค่อนข้างดัง สายตามองตรงไปยังผู้บุกรุกที่เธอคุ้นเคยเป็นอย่างดี
มาเอาหมอน
ปัดตอบไม่ตรงประเด็นและบอกสั้นๆง่ายๆ โดยไม่สนใจว่ายะหยาจะเข้าใจหรือไม่ ในอ้อมกอดมีหมอนใบเก่า
แต่นั่นมันหมอนของหยานะจ๊ะ
อะไรของนายกัน จู่ๆก็มาเอาหมอนของเธอไป ก่อนจะได้ยินคำอธิบายที่ทำให้แทบอุทาน
มันนุ่มดีฉันชอบ ฉันขอซื้อต่อแล้วกัน
เมื่อคืนที่ได้นอนรู้สึกชอบมาก ในวันนี้จึงตั้งใจจะมานำเอามันไปเป็นของตัวเอง พลันชี้นิ้วไปยังจุดหนึ่ง
วางเงินไว้ให้แล้วบนโต๊ะ
จากนั้นสองเท้าหนักของปัดก็ก้าวไวๆ สวนยะหยาออกไปในทันที ขณะหญิงสาวได้แค่ยกมือขึ้นเกาหัว เขามาขอซื้อหมอนใบเก่าๆโทรมๆอย่างนั้นหรือ แล้วขยับตัวไปดูที่โต๊ะ ดวงตาขยายกว้างในทันที
ฮะ 5,000
หมอนเก่าๆขายได้ 5,000 ยะหยาถึงกับตาโต ก่อนจะเดินไวๆไปหยิบหนึ่งสิ่งติดมือมา แล้วมุ่งหน้าออกจากบ้าน
นายเอาที่นอนเก่าๆด้วยไหม อยากขายให้ 5,000 เหมือนกัน
ยะหยาหยิบผ้าห่มเก่าขึ้นโชว์ให้ปัดที่กำลังก้าวเท้าเดินไวๆตรงไปทางบ้านพักของเขาได้เห็น แต่นายไม่ได้หันมาสนใจ สงสัยจะอยากได้แค่หมอน พลางก้มลงมองของในมือ ไม่นานก็ย่นจมูก นายนี่ก็แปลก อยากได้หมอนใบเก่า เห็นทีพรุ่งนี้เช้าเธอคงต้องไปตลาดเพื่อซื้อหมอนใบใหม่ แล้วเงินที่ได้มาสามารถซื้อได้เป็น10ใบ20ใบเลยด้วย เท้าต้องถอยหลังกลับไปนั่งลงยังเก้าอี้ตัวเล็กๆ เธอไม่เข้าใจในการกระทำของนายเลยสักนิด เขาต้องการอะไร ทำไมเหมือนกำลังรุกเธออยู่ แต่ก่อนไม่เห็นเคยทำ ซึ่งได้แค่เก็บความสงสัยไว้ในอก พลางมองไปยังห้องนอนที่ไร้หมอน แล้วต้องไปอาบน้ำเพื่อเข้านอน เพราะพรุ่งนี้เธอต้องออกไปตลาดเพื่อซื้อของ แต่ยะหยาเองก็ต้องเตรียมใจไว้สำหรับหนึ่งเรื่อง
น้องหยา
เสียงเรียกที่ระรื่นดังให้ยะหยากระแทกลมหายใจแรงๆทุกครั้งที่แวะมาตลาดยามเช้า ต้องได้เจอกับคนหนึ่งที่กำลังเดินปรี่เข้ามาหาอย่างเร็วไว
วันนี้มาซื้ออะไรจ๊ะ
คนที่ส่งเสียงและฉีกยิ้มกว้างไม่พ้นปีแสง หนุ่มวัย 29 ปีที่เป็นหนึ่งในพ่อค้าขายขนมหวานที่มักชอบขายขนมจีบให้แก่ยะหยา ฝ่ายหญิงสาวได้แค่ยิ้มแห้งๆ แล้วรีบเดินเลี่ยงตัวไปอีกทาง รู้ดีว่าถ้าต่อบทสนทนาปีแสงจะไม่จบง่ายๆ จะตามติดพันเธอไปทั่วตลาด
ไปไหนล่ะ ยังไม่ตอบพี่เลย แล้วนี่มายังไงครับ ให้พี่ไปส่งไหม
หนุ่มหน้ามนที่ชอบเกี้ยวพานยะหยายังไม่เลิกพยายาม รอยยิ้มหวานๆถูกส่งออกไป แม้จะถูกไล่มาหลายหนแล้วแต่ยังไม่ลดละ เมื่อหญิงสาวยังไม่มีคนรัก เขานั้นมีสิทธิ์เต็ม 100%
อย่ามายุ่งกับหยาได้ไหมคะ
หญิงสาวบอกด้วยน้ำเสียงขุ่นๆ เคยบอกออกไปหลายหนแล้วว่าไม่ได้ชื่นชอบอีกฝ่าย แต่ปีแสงไม่เคยสนใจเลย พลันย้ำไปอีกหน
หยาเคยบอกไปแล้วว่าไม่ได้ชอบพี่
แต่พี่ชอบหยา
ปีแสงสวนกลับอย่างไม่สะทกสะท้าน แม้จะมีเสียงของป้าแม่ค้าร้านผลไม้ดังขึ้น ไอ้ปี เอ็งเลิกตามตื้อหนูหยาได้แล้ว ข้าเห็นแล้วรำคาญ
ป้าอย่ายุ่งนะ
ปีแสงหันไปขมวดคิ้วใส่ป้าชมพู พร้อมส่งซิกให้กับลูกน้องที่ร้านให้รับช่วงต่อ เพราะหลังจากนี้ตนต้องทำหน้าที่สารถีหนุ่ม พาหวานใจไปส่งบ้าน แล้วตามติดหญิงสาวเป็นเงา แม้ยะหยาจะทั้งไล่ทั้งปฏิเสธ หญิงสาวได้แค่กลอกตามองบน ตลาดแห่งนี้เป็นที่ประจำสำหรับเธอ เพราะชอบมาซื้อผลไม้อย่างเช่นส้มให้กับนาย ด้วยเป็นสิ่งที่ปัดชื่นชอบ ปากเม้มแน่นเมื่อเดินผ่านร้านประจำไป อีกหน่อยเจ้าสาวของนายก็คงทำหน้าที่นั้น